ตามรายงานล่าสุด Terra Classic ได้ทำการเผาผลาญโทเค็น LUNC สำหรับโทเค็น testnet ของเครือข่าย เอ ไอ ของ Edward Kim โดย เอ ไอ Chain Block Entropy เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx ด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า เจ็ดร้อย สินทรัพย์ ฝากง่ายถอนง่ายต้อง coinEx และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้หลังจากการเผาไหม้โทเค็น Terra Classic LUNC เกือบ สองจุดห้า พันล้านโทเค็นในเดือนนี้ โปรโตคอลการเงินแบบกระจายอำนาจ ดี เอฟ LUNC ได้เปลี่ยนโฟกัสไปที่ห่วงโซ่ของแอป เอ ไอ ขั้นสูงของ Block Entropy ที่พัฒนาขึ้นโดยผู้พัฒนาหลัก Edward Kim โครงการได้ทำการเผาผลาญโทเค็น LUNC หลายล้านรายการในสัปดาห์นี้เพื่อรับโทเค็น Block Entropy Testnet โปรโตคอล DeFi ดี เอฟ LUNC เพิ่งประกาศเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกลไกการ burn LUNC ผู้ช่วยเหลือให้ผู้ใช้รับโทเค็นบนเครือข่ายทดสอบ Block Entropy ของแอป เอ ไอ ของ Edward Kim โดยโปรโตคอลจะไม่ทำการส่งโทเค็น LUNC โดยตรงจากกระเป๋าเงินของผู้ใช้ไปยังที่อยู่ในการเขียน ดี เอฟ LUNC จะทำการส่งโทเค็นผ่านที่อยู่อีเมลแทนโดยการป้อน Entropy ในช่องของการบันทึกธุรกรรมโดยการส่ง ห้าสิบแปด ล้าน LUNC ไปยังที่อยู่ในการเผาไหม้จากโปรโตคอลใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และ สี่สิบสี่ ล้าน LUNC ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม โปรโตคอลมีเป้าหมายที่จะทำการเผาผลาญโทเค็น Terra Classic หลายพันล้านเหรียญเพื่อลดอุปทานหมุนเวียนอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยผู้ใช้จำเป็นต้องส่งโทเค็น LUNC ไปยังที่อยู่การ burn พร้อมกับข้อความบน Entropy และป้อน hash ธุรกรรมใน Testnet for Cash ปริมาณของ LUNC ที่คุณ burn จะเป็นสัดส่วนกับจำนวนของโทเค็น testnet ที่คุณจะได้รับเป็นการตอบแทน และสิ่งเหล่านี้สามารถใช้ได้กับธุรกรรมการเรียนรู้ของเครือข่ายเท่านั้น เนื่องจากไม่มีข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณเอง โดยหลังจากการทดสอบ LUNC แอล วัน Testnet และผ่านข้อเสนอด้านการกำกับและดูแลแล้ว Edward Kim จะประสานงานกับ แอล วัน ที เอฟ เพื่อรวมบัญชี Interchain เข้ากับ Terra Classic สิ่งนี้จะเกิดขึ้นหลังจากการอัปเกรด Parity ของ วี หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเท่านั้น ทาง CoinGap Media ยังเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับมัน และการพัฒนาที่กำลังจะมาถึง โดยหลังจากการอัปเกรด Parity เสร็จสิ้นแล้วทางทีมงาน แอล วัน ที เอฟ ยังพิจารณาทำงานร่วมกับทีม Repeg ของ ยู เอส ที ซี เพื่อตั้งค่าสภาพแวดล้อมการทดสอบของ ยู เอส ที ซี เพื่อมุ่งเน้นไปที่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในการ Repeg ยู เอส ที ซี เป็น หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ให้สำเร็จ และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC มีการซื้อขายกันอยู่ที่ แป ดเจ็ดแปดศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ เรายังคงรอสัญญาณทางเทคนิคเส้น เอ็ม เอ เจ็ด วันตัดยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สิบห้า วันคือสัญญาณการซื้อที่ดี ในฝากฝั่งของตัว ยู เอส ที ซี เองวันนี้ ราคาของเหรียญ ยู เอส ที ซี ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรด coinEx ล่าสุดมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้ติดลบลงไป ศูนย์จุดยี่สามเปอร์เซ็นต์ ในฝากฝั่งของฟังก์ชันการสร้างรายได้ เอ็ม เอ เอ ของ coinEx เอง ตอนนี้ ยู เอส ที ซี ให้ผลตอบแทน เอ พี วาย สำหรับ หนึ่ง วันอยู่ที่ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย สำหรับ เจ็ด วันอยู่ที่ หกจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ